ค่าบัตรเครดิตเหรอคะ ค่างวดรถ2 งวดเดี๋ยวเคลียร์ให้ค่ะ ค่าผ่อนบ้านเดือนนี้รอหน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวจะรีบหาให้ค่ะ
แม้จะทำงานเกี่ยวกับตัวเลขบัญชีรายรับรายจ่ายให้กับบริษัทในทุกๆเดือน แต่ตัวเลขในบัญชีของชีวิตจริงมันติดลบจนเพลียไปหมดค่ะ
เออคุณ ผมจำได้ว่าเดือนหน้าเราต้องจ่ายค่าเทอมแรกเข้าให้ลูกเราเข้าเนอร์เซอรี่แล้วนะ
ใช่ นี่ฉันก็ปวดหัวอยู่เหมือนกันเนี่ย ไม่รู้จะเอาเงินส่วนไหนมาจ่าย คงต้องพึ่งบัตรเครดิตอีกแล้วอะ
แล้วเราจะทำยังไงกันดีอะบัตรเครดิตผมวงเงินไม่น่าจะพอ
ของฉันก็ไม่น่าจะพอเหมือนกัน
ตอนนั้นเราต้องการหาเงินไปจ่ายค่าแรกเข้าเนอร์เซอรี่ของลูก และยังต้องหาเงินมาโปะบัตรเครดิตอีก ตันก็เลยหาทางออกแบบนี้ค่ะ
คุณ นี่มันทองที่คุณแม่ผมซื้อให้ลูกเป็นของขวัญวันเกิดไม่ใช่เหรอ
แล้วคุณคิดว่าเราจะหาทางออกแบบไหนได้อีกอะ
ใช่ค่ะ เราเอาทองที่คุณย่าให้เป็นของขวัญตอนลูกเกิดเอาไปจำนำ ได้เงินมาจ่ายค่าเทอม ค่าบัตรเครดิตรายเดือน ทำให้ผ่านช่วงนั้นไปได้ค่ะ
กาแฟค่ะ
เออคุณ อีก2 เดือนเนี่ยแม่ผมจะมาอยู่กับหลานช่วงปิดเทอมนะ
จริงสิ ทำไงดีอะ
คุณจะให้แม่รู้เรื่องนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะ เดี๋ยวแม่เสียใจ เรามีเวลาอีก2 เดือน ต้องรีบไถ่ทองออกมาให้ทัน
รีไฟแนนซ์บ้านเหรอ เธอมีที่ไหนแนะนำไหมอะ
ตอนนั้นเหมือนเราเจอทางตัน อยู่ดีๆก็มีประตูเปิดออก ทำให้เราก้าวเดินหน้าต่อไปได้อีกครั้งค่ะ เราทำเรื่องรีไฟแนนซ์บ้านค่ะ ด้วยการช่วยเหลือทุกทางจากพนักงานไทยเครดิต ซึ่งรวดเร็วมากค่ะ ทำให้เรื่องกู้ผ่านจนได้ค่ะ เรารวมหนี้มาผ่อนจ่ายต่อเดือนน้อยลง มีสภาพคล่องทางการเงินมากขึ้น ต้องขอบคุณโอกาสดีๆที่มอบให้กับครอบครัวเรานะคะ
สินเชื่อบ้านแลกเงินไทยเครดิต ช่วยรวมหนี้คืนอิสรภาพทางการเงินให้ชีวิต ธนาคารไทยเครดิต ทุกคนคือคนสำคัญ